ไฮไลท์ของรายการป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้ ช่วงสองป้า How to กฎสู่ความสำเร็จ The Success Principle ตอนที่ เก้า ค่ะ
กฎข้อที่ สิบเอ็ด
ค่ะ
นะคะพอกฎข้อที่ สิบเขาให้ความสำคัญกับการปล่อยเบรกมือไง เพราะถ้าเกิดเราไม่ปล่อยมันก็มันก็ไม่พุ่งไง
อืม ค่ะ
อ่าพอปล่อยได้แล้วอ่าพอปล่อยได้แล้วก็มากฎข้อที่ สิบเอ็ด เลย เขาบอกว่ามองให้เห็นในสิ่งที่คุณต้องการ
ค่ะ
แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณมองเห็นนะคะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์บอกว่าจินตนาการคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือภาพยนตร์ตัวอย่างของช่วงเวลาสำคัญสำคัญในชีวิตที่จะเกิดขึ้นจริง อันนี้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ ข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะเขาเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ คือการนึกภาพ visualization หรือพฤติกรรมการสร้างภาพที่ทรงพลังและชัดเจนขึ้นมาในความคิดของคุณ อาจเป็นเครื่องมือแห่งความสำเร็จของคุณที่ถูกใช้งานน้อยที่สุด ทั้งที่มันสามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นอย่างมาก โดยมีเหตุผลสนับสนุนสามประการด้วยกันได้แก่ หนึ่ง การนึกภาพเนี่ยจะกระตุ้นพลังสร้างสรรค์ในจิตใต้สำนึกของคุณ สอง การนึกภาพช่วยให้สมองของคุณแน่วแน่ขึ้นโดยอาศัยการตั้งโปรแกรมให้กับระบบประสาทที่ทำให้จิตใต้สำนึกตื่นตัว วงเล็บภาษาอังกฤษว่า Reticular Activating System เขาเรียกย่อๆว่า อาร์ เอ เอส เพื่อให้สังเกตเห็นทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ แต่ไม่อาจสังเกตเห็นได้ก่อนหน้านี้นะ การนึกภาพจะช่วยให้เห็นตรงนี้ ข้อที่ สาม การนึกภาพจะดึงดูดและชักนำผู้คนทรัพยากรและโอกาสต่างๆ ที่จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายเข้ามาหาคุณ เขาบอกว่าลองมาดูให้ละเอียดขึ้นว่า อาร์ เอ เอส ทำงานอย่างไรนะคะ ระบบประสาทที่ทำให้จิตใต้สำนึกตื่นตัวเนี่ยทำงานกันอย่างไร เขาบอกว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะมีข้อมูลประมาณ แปด ล้านบิตไหลเข้าสู่สมองคุณ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่คุณไม่ได้ใช้หรือไม่ต้องการ
เอางี้
ดังนั้นเนี่ย อาร์ เอ เอส ในสมองของคุณเนี่ยจะกรองพวกนั้นทิ้งไปเสียส่วนใหญ่ โดยเหลือไว้แค่เพียงสัญญาณต่างๆ ที่ช่วยให้คุณดำรงชีวิตอยู่ และบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของคุณเท่านั้นอ่า
ขออธิบายแบบนี้แล้วกันนะคะเรานึกง่ายๆ
ค่ะ
ไอ เอ เอส เนี่ยคือจริงๆเราเรียนมามันอยู่ในเรื่องของ Neuroscience นี่ ไอ เอ เอส เขาเรียกว่า ดี ดี จี ระบบเนี้ยมันคือ ดี ดี จี
อืม
ดี ดี จี คืออะไร ดี ดี จี คือ Delete Distort แล้วก็ Generalize ก็คือสมองของเราอ่ะจะเลือกเฉพาะสิ่งที่เราสนใจ ถ้าระบบเนี้ยเหมือนกับ Delete ก็คือ Delete สิ่งที่เราไม่สนใจออกไป Distort ก็คือเออเราก็จะถูกบิดเบือนด้วยข้อมูลที่เชื่อในแบบของเราอ่ะเนี่ยคือ
ออกไป ค่ะ
distort ก็คือการบิดเบือน
ค่ะ ค่ะ
generalize คือการเหมารวม เช่นทุกคนก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
เนี่ยนี่คือการเหมารวมเนี่ยอย่าอย่าว่าเหมารวมสิอ่าเนี่ยนี่คือลักษณะนี้คือ
อืมอืม
ดี ดี จี เพราะฉะนั้นเนี่ยในสมองของคนเราล่ะมันจะทำงานแบบนี้ อย่างที่ป้าชมพู่บอกว่ามันมีข้อมูลเนี่ยที่เข้ามาในแต่ละหนึ่งวินาทีเนี่ย
แปดล้านบิตอืม
ที่เข้ามาเข้ามาเสร็จ อาร์ เอ เอส เนี่ยมันจะใช้ระบบ ดี ดี จี เนี่ยที่จะทำให้ข้อมูลเนี่ยเลือกเฉพาะสิ่งที่เราสนใจมาแค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนแต่ละคนเนี่ยมีมุมมองไม่เหมือนกัน บางครั้งเราก็เลยจะเถียงกันเพราะว่าเราเห็นไม่เหมือนกันไง
ใช่
เพราะด้วยระบบอันนี้เอง สมมุติแต่ก่อนเนี่ยเราบอกว่าไม่ชอบคนสูบบุหรี่แล้วกัน
อืม
นะ เราไม่อยากมีแฟนที่สูบบุหรี่ เราก็จะเจอแต่ผู้ชายที่สูบบุหรี่หมดเลย
อืม
เพราะว่าคำว่าไม่ไง
ไม่มีอืมในสมอง
ในสมองเรามันจะเห็นแต่คนที่สูบบุหรี่ ระบบ อาร์ เอ เอส ของเรามันก็จะสแกนคนที่สูบบุหรี่อย่างเดียว
อืม
อ่า ว่าคนนี้สูบบุหรี่ คนนี้สูบบุหรี่ คนนี้สิ เราเลยโสดเลย
<laughs> ก็เหมือนกับเวลาเราเราอยากจะซื้อรถสักคันอ่ะเราขับรถยี่ห้อนี้อยู่แต่เราอยากจะเปลี่ยนไปอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ก่อนเราขับในถนนแล้วไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้เลย
<laughs> อืม อ่า ไม่เคยสังเกตเห็นเลย
ไม่เคยสังเกตเห็นเลยแต่พอพอเราอยากจะได้รถยี่ห้อเนี้ยโอ้ตายคันนั้นไงเดี๋ยวคันนั้นไงดูสิดูสิอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็เจอ อ่า ใช่ นั่นแหละค่ะ
เห็นชัด
ก็คือระบบเนี่ยมันจะทำให้จิตใต้สำนึกอะทำให้เราเห็นสิ่งที่เราสนใจอยู่เนี่ย
ใช่
ดี ดี จี มันจะช่วยตรงนี้
ใช่
ซึ่งก็มีทั้งบวกและลบ
ใช่
อืม ป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้ ช่วงสองป้าเข้าครัวนะคะ วันนี้จะพามาทำ
บัวลอยฟักทองญี่ปุ่น
นะคะอันนี้ ซื้อฟักทองญี่ปุ่นมาจะทำขนมเก็บไว้ทานนะคะตอนอยู่บ้านก็คืออันนี้จะปั้นเป็นเม็ดบัวลอยฟักทองนะคะบัวลอยเผือกเราทำไปแล้วอันนี้ จะทำ ใช้ เนี่ย ร้อยกรัมฟักทองเนี่ยนึ่งนึ่งเรียบร้อยแล้วร้อยกรัมหรือเก้าสิบกรัมก็ได้นะคะแล้วก็ใส่แป้งมันไปสิบกรัมแล้วใส่แป้งข้าวเหนียวอีกเจ็ดสิบกรัม
ฟักทอง
บัวลอยนี่ง่ายมากนะคะก็คืออยากใส่ผลไม้อยากใส่ อะไรอย่างเงี้ยจะใส่เผือกก็เอาเผือกไปนะฟักทองหรือว่ามันม่วงอะไรเงี้ยก็ได้เติมน้ำไปค่อยๆเติมนะเพราะว่า ยิ่งยิ่งเป็นฟักทองเนี่ยมันจะ ใช้น้ำน้อยกว่าเผือกอีก นะคะ
นวดไปเรื่อยๆ
เพราะถ้าเผื่อแบบ เละไปเนี่ยที่ทำได้ก็คือเติมแป้งแต่ว่า เราก็ไม่อยากให้เติมแป้งเพราะมันจะเสียสัดส่วน
ไม่แล้วครูบอกไม่ดีด้วย
อืมอืมใช่
มันเหมือนเอาของแห้งไปเจอน้ำ
ไปเจอกับน้ำ
ต้องเอาน้ำไปเจอของแห้ง
ใช่
โอเคค่ะ นะคะให้ดู
นะคะ
นี่ให้ดูเต็มๆเลยว่านวดแล้วเป็นยังไง ดีไหม
เออได้ดีเพราะมันแป๊บเดียว
ความแบบเดียว โอเคค่ะ
เอาค่ะ
อืม
เป็นไงบ้าง
ชื่นใจสมการรอคอย
อีกแล้วเมื่อวานก็บัวลอยเผือกวันนี้บัวลอย
นี่ จะให้ตามนี้ ขออนุญาตใช้ส้อมมาช่วยให้เห็น
อ่ะ เออ
นี่ ปึ๊บ
โอ้โหไข่
มันต้องมีลาวาเห็นไหมนี่มันต้องอย่างนี้
เป็นน้ำ อ๋อชอบอย่างนี้ โอเคโอเค
มันต้องลาวาอย่างนี้ นี่
อืมอืม
นี่ อื
อืม
ม
โอเคเลย
อืม อร่อยมาก
อืม
ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้